กล่าวคืออะไรนะครับ กล่าวคือความแปรปรวนที่ถูกอธิบายด้วยตัวแปรร่วมนะครับ จะถูกแบ่งออกมาจาก sum of square error นะครับ ก็คือว่าถ้าเราทำ ANOVA ธรรมดาไอตัว sum of square covariate เนี่ย มันจะปนไปกับ sum square error เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีตัวแปรร่วมนะครับ ความแปรปรวนที่ถูกอธิบายด้วยตัวแปรร่วมเนี่ยจะถูกแบ่งออกมาทำให้ sum of square error เนี่ยมันน้อยลงนะครับ เมื่อ sum of square error น้อยลงนะครับ ก็เกิด mean square error น้อยลงนะครับ เมื่อ mean square error น้อยลงนะครับ เกิดอะไรขึ้น ค่า f ก็สูงขึ้น ค่า p ก็ต่ำลงนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะเจอผลถึงระดับนัยสำคัญเนี่ยก็จะมีง่ายขึ้น หรือเรียกอีกอย่างว่ามี power สูงขึ้นนั่นเองนะครับ หมายความอะไรนะครับ หมายความว่าก้อน sum of square between ทั้งหมดนะครับ จะถูกออกแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันคือ between factor นะครับ คือค่าที่อธิบายด้วยตัวแปรต้นนะครับ ค่าที่ถูกอธิบายด้วย covariate นะครับ แล้วก็ค่าที่ไม่ถูกทำนายจากตัวแปรอะไรเลยนะครับ ค่าตรงนี้เนี่ยนะครับ sum of square error นะครับ ของ ANOVA เนี่ย จะมากกว่าของ ANCOVA นะครับ มาดูภาพกันนะครับ อันนี้คือความผิดพลาดในการทำนายใช่ไหมครับ เส้นตรงนี้เนาะ คุณจะเห็นนะครับว่าเส้นตรงนี้เนี่ย มันมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น ANCOVA ล่ะ เส้นตรงนี้นะครับ มันมีค่าน้อยลงนะครับ เทียบกับเห็นปะครับ ANCOVA ANOVA กับ ANCOVA ตัวนี้นะครับ error สูงกว่านะครับอ่ะดูตัวอย่างอีกภาพหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าด้านซ้ายเนี่ย error สูงกว่าด้านขวานะครับ เรามาดูตารางวิเคราะห์ one way ANCOVA กันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันเนาะนะครับ ก็คือ covariate เนี่ยนะครับก็คือความแตกต่างที่ถูกอธิบายด้วยตัวแปรร่วมนะครับ A นะครับก็คือความแตกต่างที่ถูกที่อธิบายด้วยปัจจัยที่ต้องการทดสอบนะครับ แล้วก็ error ก็คือความแตกต่างที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยปัจจัยที่ต้องการทดสอบ แล้วก็ตัวแปรร่วมนะครับ ไม่ใช่บล็อกความจริงแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่ใน ANOVA นะครับ covariate เนี่ยจะถูกรวมกับ error ใช่ไหมครับทำให้ค่าตรงนี้มันสูง แล้วส่งผลให้ค่าตรงนี้สูงนะครับ แล้วก็ค่า FA เนี่ยมันต่ำลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับการทำ ANCOVA เนี่ยจะมี power นะครับ มีโอกาสในการปฏิเสธสมมติฐานหลักนะครับ หรือว่า null hypothesis สูงกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาดู sum of square total นะครับก็คือ sum of square total ก็คือผลรวมของทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ mean square นะครับก็คือว่าเอา mean square a ก็คือเอา sum of square a มาหารด้วย k ลบ1นะครับ อันนี้ก็คือ f ของ a นะครับ แล้วก็ p ของ a คือสิ่งที่เราต้องการทดสอบนะครับ เราทดสอบว่าความแตกต่างระหว่างปัจจัยนั้นนะครับ มันน้อยกว่าอัลฟาหรือเปล่านะครับ ถ้าน้อยกว่าอัลฟาแล้วก็ reject null hypothesis แล้วบอกว่า เกิดความแตกต่างระหว่างกลุ่มจริงนะครับ เมื่อควบคุมตัวแปรร่วมให้คงที่ระหว่างกลุ่มนะครับ มาดูตัวอย่างในการวิเคราะห์กันนะครับ ก็คือ สมมุตินะครับว่าผู้วิจัยต้องการทดสอบนะครับความโกรธของผู้ร่วมการทดลองนะครับ หลังจากที่ถูกรถปาดหน้านะครับ ก็คือว่าอ่ะคุณขับรถไปแล้วมีรถมาปาดหน้า คุณก็โมโหใช่ไหมครับ คุณก็โกรธนะครับ แล้วคุณรับรู้นะครับว่ารถที่ปาดหน้าเนี่ยนะครับถูกปาดด้วยผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ แล้วจะดูว่าความแตกต่างของเพศที่ปาดหน้าเนี่ย เพศไหนนะครับที่ส่งผลให้เราโกรธมากกว่ากันนะครับ แล้วก็เขาต้องการควบคุมนะครับ เวลาเฉลี่ยในการขับรถต่อวันนะครับ ก็บางคนขับรถบ่อยๆนะครับ และบางคนขับรถไม่บ่อย จะดูว่าคนไหนไอ้ความโกรธเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะควบคุมตรงนี้เอาไว้นะครับ เราก็เก็บข้อมูลจากผู้ร่วมการทดลอง 40 คนนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มที่ถูกปาดด้วยผู้ชาย และถูกปาดด้วยผู้หญิงนะครับ อย่างละ 20 คน สมมติฐานนะครับคือว่าเพศของผู้ปาดนะครับ มีผลต่อความโกรธนะครับ เมื่อควบคุมพฤติกรรม หรือว่าความถี่ในการขับรถนั่นเองนะครับ H0 นะครับก็คือค่าเฉลี่ยที่ปรับแล้วเมื่อถูกปาดด้วยเพศชาย เท่ากับค่าเฉลี่ยที่ปรับแล้วเมื่อถูกปาดด้วยเพศหญิงนะครับ แล้วก็ H1 ก็คือค่านั้นมันไม่เท่ากันนะครับ ให้อัลฟาเท่ากับ 0.05 สรุปตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้นของเราก็คือเพศนะครับ ตัวแปรตามของเราก็คือความโกรธนะครับ แล้วก็ตัวแปรร่วมของเราก็คือเวลาเฉลี่ยในการขับรถต่อวันนะครับ คุณเลือกทุกอย่างเหมือนกับ two way ANOVA เลยนะครับ เหมือนกับ two way factorial ANOVA นะครับ ก็คือคุณเลือก analyze นะครับ แล้วก็ general linear model นะครับ แล้วก็ univariate นะครับ คุณก็ใส่ตัวแปรลงไปนะครับ ตัวแปรต้นนะครับ ไอ้ตรงนี้ต้องเป็นตามนะครับ ตัวแปรตามนะครับ คุณก็ใส่ angry ลงไปนะครับ ตัวแปรต้นนะครับ คุณก็ใส่เพศลงไปนะครับ แล้วก็ตัวแปรร่วมนะครับ ก็คือ covariate คุณก็ใส่ drive hour หรือว่าเวลาเฉลี่ยในการขับรถต่อวันนะครับ คุณสามารถกด Option ได้นะครับ เพื่อจะเลือกผลการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับว่า อ่ะแล้วได้ผลแบบนี้ออกมานะครับ คุณก็เลือกเอาปัจจัยเซ็กไปทางขวานะครับ แล้วถ้าเกิดเซ็กมันมีมากกว่า 2 กลุ่มนะครับ คุณก็กดที่ compare main effect นะครับ เพื่อที่จะทำ post hoc comparison นะครับ หรือว่าการเปรียบเทียบรายคู่ต่อไป Descriptive statistics นะครับสำหรับสถิติพรรณนา F estimate of effect size นะครับ ก็คือหาขนาดอิทธิพลนะครับ แต่จริงๆ เราไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้สำหรับการหากำลังเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทดสอบความเท่าเทียมกันของความแปรปรวนระหว่างกลุ่มนะครับ ก็คือคุณกดเลือก homogeneity test คุณก็ได้นะครับ ค่าเฉลี่ยที่ยังไม่ปรับค่าเฉลี่ยเท่ากับ 51.3 นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 6 9.62 9.65 นะครับสำหรับเพศชาย แล้วก็ถ้าเกิดเพศหญิงปาดหน้าเนี่ย ความโกรธเท่ากับ 55 SD เท่ากับ 7.954 นะครับ ทดสอบนะครับ homogeneity of variance นะครับ ผลของ Levene test ก็คือไม่ sig นะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ในตรงนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเคยพูดไป Levene test เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราทำ omnibus test ตัว Levene test เนี่ยเราไม่ต้องดูนะครับ ไปดูตัว ratio ของความแปรปรวนดีกว่านะครับ สัดส่วนของความแปรปรวนระหว่างกลุ่มที่มากที่สุดกับกลุ่มที่น้อยที่สุดนะครับ ตาราง ANOVA ออกมาแบบนี้นะครับ คุณก็ ดูตารางผลของ drive hours นะครับ ก็คือ ความถี่ในการขับรถนะครับ อิทธิพลของตัวแปรร่วมเนี่ยนะครับ ถึงระดับนัยสำคัญนะครับ ก็หมายความว่า ยิ่ง ความถี่ในการขับรถเนี่ยนะครับ มีผลต่อความโกรธนะครับ แต่ว่าตารางนี้ไม่ได้บอกว่ามีผลอย่างไร เพราะว่าไม่รู้ว่ามีผลทางบวกหรือทางลบนะครับ แล้วก็เพศนะครับ อิทธิพลของตัวแปรต้นเนี่ย p น้อยกว่าจุด05 นะครับ ก็พบว่า เพศเนี่ย เพศของผู้ปาดมีผลต่อความโกรธของผู้ร่วมการทดลองเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้บอกทิศทางนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปรูปแบบของความแตกต่างนะครับ อย่างเช่น คุณเจอ unadjusted mean นะครับ พบว่าหน้าม้าผู้หญิงเนี่ยเราจะโกรธมากกว่าหน้าม้าผู้ชายใช่ไหมครับ แต่ว่า unadjusted mean เนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากับ adjusted mean ก็ได้นะครับ ค่าเฉลี่ยที่ปรับแล้วอาจจะมีทิศทางที่ตรงกันข้ามกันก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เราไปดูค่าเฉลี่ยที่ปรับแล้วดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ยที่ปรับแล้วนะครับ ก็พบว่าค่าเฉลี่ยของเพศหญิงเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเพศชายนะครับ ก็คือผู้ร่วมการทดลองโกรธหน้าม้าผู้หญิงมากกว่าหน้าม้าผู้ชายนะครับ แล้วเราจะพบว่าขนาดความแตกต่างของค่าเฉลี่ยที่ปรับแล้วนะครับ เท่ากับ 8.2 แต่ถ้าเกิดยังไม่ปรับเท่ากับ 3.7 แสดงให้เห็นว่า ความแตกต่างเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ การเปรียบเทียบรายคู่นะครับ เราก็ทำได้นะครับ ในกรณีที่เรามีกลุ่มมากกว่า 2 กลุ่มนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเรามีกลุ่มแค่ 2 กลุ่มนะครับ เราจึงไม่ต้องเปรียบเทียบรายคู่นะครับ และถ้าเกิดคุณจะต้องเปรียบเทียบรายคู่จริงๆนะครับ อย่าลืมเอาอัลฟาไปหารด้วยจำนวนครั้งในการเปรียบเทียบรายคู่ด้วยนะครับ เพื่อควบคุม family wise error rate นะครับ สรุปนะครับ หน้าม้าเพศหญิงนะครับทำให้ผู้ร่วมการทดลองโกรธมากกว่าหน้าม้าเพศชายนะครับ อันนี้คือผลที่ได้จากการวิเคราะห์ ANCOVA นะครับเราจะเติมเข้าไปว่าเมื่อควบคุมความถี่ในการขับรถนะครับ แต่ถ้าเกิดมาดูผล ANOVA ล่ะเป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ใส่ตัวแปรร่วมเข้าไปนะครับ พบว่าผลมันไม่ sig ใช่ไหมครับ ก็คือความแตกต่างระหว่างหน้าม้าเพศชายกับหน้าม้าเพศหญิงนั้นไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็ จากตรงนี้จะทำให้เห็นว่า ANCOVA จริงๆแล้วก็มีผลนะครับ ทำให้ power มันสูงขึ้น ตัวอย่างถัดไปนะครับ เราต้องการเปรียบเทียบความชอบระหว่างเบียร์นะครับ เหล้าแล้วก็ไวน์นะครับ ระหว่างเพศชายและเพศหญิงนะครับ โดยต้องการที่จะควบคุมอายุแล้วก็ศาสนานะครับ ซึ่งศาสนาแบบ basic กลุ่มก็คือพุทธคริสต์อิสลามแล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็สำรวจกลุ่มตัวอย่าง 200 คนนะครับ ก็ 200 คนเนี่ยเราก็ถามทั้งเพศ อายุ ศาสนา แล้วก็ความชอบแอลกอฮอล์ทั้ง 3 ชนิดนะครับ สมมติฐานของเราก็คือว่าเพศและความชอบแอลกอฮอล์เนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ เมื่อควบคุมอายุและศาสนานะครับ H0 นะครับ เท่ากับก็คือความแตกต่างระหว่างชายหญิงในเบียร์นะครับ สีเขียว เท่ากับความแตกต่างชายหญิงในเหล้านะครับ สีแดง เท่ากับความแตกต่างชายหญิงในไวน์ก็คือสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ H1 นะครับ ก็คือเพศทั้งสองมีรูปแบบความชอบที่แอลกอฮอล์ที่แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ผมควรจะเป็น H ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ห้อยตัวเล็กเนาะ จากตรงนี้นะครับคุณลองสังเกตดูนะครับว่า เบียร์เหล้าไวน์เนี่ยนะครับมันวัดมาจากคนคนเดียวกันถูกไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยภายในบุคคลนะครับ ผมอาจจะเรียกว่าชนิดของแอลกอฮอล์แล้วกันนะครับ และชนิดของแอลกอฮอล์เนี่ยมี 3 ประเภทนะครับ ส่วนเพศนะครับ เพศคือตัวแปรต้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นการวัดระหว่างบุคคลนะครับ ก็คือคนคนหนึ่งเนี่ยจะมีเพศเพียงแค่เพศชายหรือเพศหญิงเท่านั้นเนาะนะครับ แล้วก็อายุและศาสนาตรงนี้ก็เป็นตัวแปรระหว่างบุคคลที่เราต้องการควบคุมนะครับ อัลฟาเท่ากับ 0.05 นะครับ สิ่งที่เราทำต่อไปก็คือเลือก analyze นะครับ general linear model นะครับ แล้วก็ repeated measures นะครับ โดยที่นะครับในหน้าต่างนี้คุณก็ใส่ตัวแปรร่วมนะครับเข้าไปในส่วนของ covariates นะครับ แต่ว่าตัวแปรร่วมนะครับ ก็คือคุณใส่ตัวแปรแบบต่อเนื่องก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นแบบจัดกลุ่มนะครับ ซึ่ง กลุ่มตรงนี้นะครับ คุณจะต้องแปลให้เป็นตัวแปรดัมมี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ ถ้าเรากด Options นะครับ กด Option แล้วนะครับเราก็ใส่ตัวแปรทั้งหมดไปทางขวานะครับ เพื่อที่จะทดสอบรายคู่นะครับ หรือว่าทดสอบอิทธิพลหลักแยกย่อยนั่นเองนะครับ คือเอาทั้ง sex แอลกอฮอล์แล้วก็ sex คูณแอลกอฮอล์ตรงนี้นะครับ ไปอยู่ทางขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกด paste นะครับ เพื่อจะสร้าง syntax นะครับ แล้วคุณจะเห็นว่า em means นะครับ table คูณแอลกอฮอล์ table sex คูณแอลกอฮอล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม compare sex เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างเพศนะครับ ในแอลกอฮอล์แต่ละประเภทนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ อันดับแรกนะครับ คุณก็ตรวจสอบลำดับของตัวแปรนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ว่าเราก็ใส่ 1 คือเบียร์หรือเปล่า 2 คือวิสกี้หรือเปล่า และ 3 คือไวน์หรือเปล่านะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเห็นค่าเฉลี่ยที่ยังไม่ได้ปรับนะครับ ก็เบียร์เพศชายเพศหญิงเป็นยังไงวิสกี้เพศชายเพศหญิงเป็นยังไงไวน์เพศชายเพศหญิงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เปรียบเทียบความแปรปรวนระหว่างกลุ่มนะครับ หรือว่า homogeneity test นะครับ ก็จะมีตัว box M test นะครับ แล้วก็ตัว Levene test นะครับ ตรงนี้ผมเคยพูดไปในเรื่องของ repeated measure ANOVA แล้วนะครับ mixed design ANOVA ผมขอผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยข้อตกลงเบื้องต้นของ mixed design ANOVA กับ mixed design ANCOVA เนี่ยจะเหมือนกันนะครับ Sphericity นะครับก็เห็นผลแบบนี้นะครับ แล้วเราพบว่าค่า epsilon เนี่ยมันคือมีค่าเป็น 1 นะครับ ในค่าหนึ่งเนี่ย ก็ดูแล้ว sphericity ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ผลจากการทดสอบ MANCOVA นะครับ หรือว่า multivariate test นะครับ ก็ดูนะครับ ตรงนี้เขาจะคำนวณผลปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยภายในบุคคลนะครับ ก็คือแอลกอฮอล์และตัวแปรร่วมทั้งหมดด้วยนะครับ ก็คือเราจะเห็นแอลกอฮอล์คูณ age แอลกอฮอล์คูณกับ dummy ของคริสแอลกอฮอล์คูณกับ dummy ของอิสลามนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์คูณกับ dummy ของอื่นๆนะครับ จะมีผลตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งผลเหล่านี้มันไม่ sig สักอันเลยนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์คูณเซ็กนะครับ ก็คือตัวแปรที่เราต้องการที่จะทดสอบนะครับ ก็พบว่า p เท่ากับจุด000นะครับ ก็หมายความว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพศและชนิดของแอลกอฮอล์นั้นถึงระดับนัยสำคัญนะครับ ผลของ repeated measure ANOVA แบบปกตินะครับ ก็พบผลคล้ายๆกันนะครับ จะมีการคำนวณผลปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยภายในบุคคลกับตัวแปรร่วมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราดูในบรรทัดของ Sphericity Assume นะครับ ก็พบว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพศและชนิดของแอลกอฮอล์นั้นถึงระดับนัยสำคัญนั่นเองนะครับ อันนี้คือผลของปัจจัยระหว่างบุคคลนะครับ ก็จะมี age D Chris D Islam D others นะครับ อันนี้คือตัวแปรร่วมนะครับ แล้วก็ sex สุดท้ายก็คือตัวแปรต้นของเรานะครับ อันนี้คือตัวแปรร่วมนะครับ โดยถ้าเกิดผลของ sex นะครับ เราไม่ต้องดูนะครับ ไม่ต้องดูอิทธิพลหลักของเพศเลยนะครับ เพราะว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพศและก็ชนิดของแอลกอฮอล์นั้น ถึงระดับนัยสำคัญไปแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องดูผลของตัวแปรร่วมตัวแปรต้นโดยรวมนะครับ เราดูตัวแปรต้นแยกย่อยนะครับ ระหว่างกลุ่มของชนิดแอลกอฮอล์ดีกว่านะครับ ค่าเฉลี่ยที่ปรับแล้วนะครับ ได้ออกมาเป็นค่าแบบนี้นะครับ ซึ่งเราพบว่ารูปแบบของค่าเฉลี่ยนั้นใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยที่ยังไม่ได้ปรับนะครับ อันนี้คือกราฟนะครับ กราฟแสดงถึงปฏิสัมพันธ์ระหว่างค่าเฉลี่ยที่ปรับแล้วนะครับ โดยแบ่งแยกระหว่างเพศชายหญิง หรือว่าชนิดของแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่ง ตัวเลขหนึ่งตรงนี้คือเหล้านะครับอันนี้ผมลืมเขียนลงไปเหล้า ไอ้ตรงตัวแรกคือเบียร์นี่หว่าเดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อน อันนี้คือเบียร์นะครับ ตรงนี้คือวิสกี้นะครับ และตรงนี้ก็คือไวน์นะครับ เราจะพบว่าผู้ชายเนี่ยนะครับชอบเบียร์ชอบวิสกี้มากกว่าผู้หญิงนะครับ จากกราฟตรงนี้ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบไวน์มากกว่าผู้ชาย
การทดสอบอิทธิพลหลักแยกย่อย
นะครับ ก็พบว่า ในกลุ่มที่ 1 ก็คือเบียร์กลุ่มที่ 2 ก็คือวิสกี้กลุ่มที่ 3 ก็คือไวน์นะครับ ทุกกลุ่มเกิดความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ แล้วก็ตัวอัลฟาที่เราใช้เปรียบเทียบนะครับก็คือ 0.05 นะครับหารด้วย3นะครับอย่าลืมหารด้วย 3 ด้วยนะครับ ตามจำนวนกลุ่มของชนิดแอลกอฮอล์ที่เรามีนะครับ ก็คือความแตกต่างระหว่างเพศในความชอบแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับถึงระดับนัยสำคัญ การเปรียบเทียบรายคู่ในแอลกอฮอล์แต่ละชนิดนะครับ จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นนะครับ เนื่องจากว่าเพศเนี่ยเรามีแค่เพศชายกับเพศหญิงเท่านั้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องปรับมากกว่านี้อีกแล้ว ก็คือเราใช้แค่แต่ละตัวใช้ 0.05 หาร 3 ก็พอนะครับ นะ การทดสอบอิทธิพลหลักแยกย่อยนะครับ เราพบว่าผลของเบียร์เหล้าไวน์นะครับ พบ p น้อยกว่า 0.001 นะครับ ก็คือผล sig นะครับ เราพบว่าผู้ชายชอบเบียร์มากกว่าผู้หญิงอย่างมีนัยสำคัญ ผู้ชายชอบเหล้ามากกว่าผู้หญิงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แต่ว่าผู้หญิงชอบไวน์มากกว่าผู้ชายอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองนะครับ การแตกนะครับก็คือ ความแปรปรวนทั้งหมดนะครับ จะถูกแตกออกเป็นความแปรปรวน ระหว่างกลุ่มนะครับ แล้วก็ความแปรปรวนภายในกลุ่มนะครับ ความแปรปรวนระหว่างบุคคลนะครับ จะถูกดึงด้วย covariate ออกไปส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่เป็น main effect ของ sex ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ sum of square error between ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนของภายในบุคคลนะครับ ก็จะมีแอลกอฮอล์แล้วก็แอลกอฮอล์คูณเซ็กนะครับที่อธิบายความแปรปรวนไปนะครับ แล้วก็มี error นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเรามี 2 ตัวนี้นะครับแอลกอฮอล์คูณ age กับแอลกอฮอล์คูณ religion นะครับ เป็นตัวแปรร่วมนะครับที่เขา partial เอาผลของอิทธิพลตรงนี้ออกจาก sum of square error ไปแล้วนะครับ